อืออ่ะอือเอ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 อญี่ปุ่น
ฮะ
ยาก็ อืออ่ะ
มา
อือ
เนี่ยจุดแนวไป
อ๋อ นี่คือเพื่อนครับเพื่อนยังไงก็คือเพื่อนมีเพื่อนผมครับ
คนดินไม่อยู่แล้วไปทีละ
โอ้นี่ครับทอมมี่
บ่มี
คนพิบูลจะรู้จักดีนะครับนี่คือเพื่อนผมเพิ่งเห็นงานอยู่บิ๊กซี่วะเห็นงานแผนกหยัง
สิบเปิดปี
เห็นงานเห็นงานแผนก
เปิดห้าห้าเจ็ด
อื
ที่ไหนเห็นงานนี้
มอืม เห็นงานแผนกหยัง
เออ จำ นี่นี่นี่
ฮะ
นี่นี่นี่
บ่แผนกหยังขายของบ่ได้ขายบ่
เต็ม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 
เติมของ
เติมของอ๋อเติมของ
เติมของจัดของ
นะครับอ่ามีเขามีเขาพิการทาง
นี่นิดเดียวนิดเดียว
ทางอันนี้นะครับอ่าเป็นเพื่อนรักสมัยก่อนเตะบอลด้วยกันมาเนี่ยเออมื้อนี้ได้เอิญมากินเหล้าน้ำ
เออ เออ แบบนี้
นะ
นี่นี่เบื่อเอื่อย
แต่แต่ก่อนมีกาบ่
นี
อ๋อไง
เอื่อย
อ้วน
เบื่อไปที่ใหญ่
อืมกินเหล้าไร
วัดปี
สแต็กเราได้คือเรา เออถึงจะเป็นแนวนี้สแต็กเราได้คือเราเออ
ประมาณ ประมาณประมาณสามเกี่ยว มึงบอกไร
เออหูจักเอาอับบ่หูจักอับเออเห็นบ่อับ
มามา
เนี่ย
มามามาอับอับอับอ่ะ
ครับอี
ฮะ คือหยัง
จะฮัก
เนี่ย
แล้วแล้วท่อมนอนใส่นอนใส่นอนนอนใส่
ตัวเองฮะ นี่นี่นี่เป็นแต่งมือ
ฮะ
เป็นมือ
ทำโน่นน่ะ
นอนหน้าบ่ นอนหน้าบ่
ตัวเก่ง
นอน
เนี่ย
นอนหน้ามีเมียยังมีเมียยัง
โอเคพัน
มีเมียยัง
ทำนี่
นี่มีมีแล้วบ่มีแล้ว
นี่
นี่
บ่ฮะ
จ๋าผม
เออ
เจ้าขอเออเจ้าขออะไรก็
เจ้าของกัน
เอออ่ะเออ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 ญี่ปุ่น
ว่าเอ้ย
ฮะ
ยาก็ อีกอ่ะ
บ่
นี่
เนี่ยจุดแนวไป
อ๋อ นี่คือเพื่อนครับเพื่อนยังไงก็คือเพื่อนมีเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงน้อย
เป็นสิล่ะ
ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยาดังมีเกลือ น้ำอ่ายังดังมีเกลือน้ำเค็ม <laughs> ดัง
เออเออกิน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 
ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเลเออเออดังยังดังมีเกลือนิดน้อยด้อยราคายังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเลนี่คือเพื่อนรักของผมถึงแม้เขาจะพิการทาง
ยาย
ภาษานะครับแต่เขามีความรักปรารถนาดีต่อผมนะครับเรื่องงาน
ไอเรือ
พายเรือไหนพายเรือพายเรือไหนพายเรือพายเรือ
bất ngờ cả kiếp tí rồi bất ngờ
ลองเบิ่งทางลอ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 ง ลองทาเอา
bất ngờ phải không
ลอง
ลอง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 เบิ่งลองทา
เอาทาเอาทา เอาทาเอาทา
เป็นเนื้อ
เอาทาเอาทา
ลองลอง
เอาทาเอาทา
เอาทาพาย
เฮ้ยไอ้ก้อน
เอาทา
เอาทาพายเรือเอาหนึ่งสองสาม
นี่
อือ อือเอาอีกอือเออ
หนึ่ง พอ
เออ
เฮ้ย
เออ
พอ
เออ
เฮ้ยปะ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 
เออเออเออ
ไอ้ อะอะกินกินจิ๊บจิ๊บไอ้จิ๊บจิ๊บ
เออเออ เออ
เออจิ๊บไอ้มือ
เออเออ
เออกะจิ๊บปีอ่ะ
เอาลองลองเอาไหมเริ่มเลยสัวปล่อยปล่อยพอปล่อยเลยพอพอปล่อยปล่อยออกจากปล่อยออกจากทุน
ไม่ไม่
อ่ามองปล่อยเอาหนึ่งสองสามอึ๊บ
เจอ
เอออึ๊บ
เออ นี่
อืมนี่ฮึบเออฮึบ
มาใส่ขวดมันไว้
เฮ้ย
เออเออ
สาม
ขอขอแล้วขอขอแล้วขอแล้ว
เอ้ยเอ้ย เมียที่ไหน
เหนื่อย
เจ็บเยอะเจ็บเยอะ
เจ็บอะไร
ปวดปวดอะไรกินได้ปะดิ
เจ็บอะไร
เอาต้นแก้ว
จะตื่น
มีเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงน้อยดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยาดังมีเกลือนิดน้อยด้อยราคา
แต่ไอ้สมัยเรียนประถมน่ะภาษาอังกฤษมันเก่ง
ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเลนี่คือเพื่อนรักผม
แบบว่ามันเขียนมาอะไร
ว่าลูกเนี่ย
เลยเอิญ
นี่
ว่า
เลิกงานเลยเอิญมูมากินเหล้าถึงแม้มูจะเป็นแนวนี้
นี่นี่
นะครับ
สร้างกิจการออกไปเลย
แต่ความจริงใจมีให้เพื่อนเสมอ
สร้างกิจการออกไปเลย
นะครับเพื่อนรัก
เนี่ย
<laughs> เพื่อนรักต้องมีสมัยเตะบอลเนาะสมัยเตะบอลเนาะตะกี้เนาะ
เองที่อย่างเงี้ย
นั่นกิน
อืม อืม
นี่ กัน
เออ
ป้าป้าจุกวะ
เปล่าเปล่าอย่าปาก
เออ
เอออี
เออ
เออเออ
เออเออ
ไอ้ไปเก็บเออเออเป๊ะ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 
อ่า
กันว่า
เอ้ย
อ่า
เอ อ
อาชีพบอม
อ่าครับ หากมาพิบูลมังสาหารนะครับจะไปซื้อของที่บิ๊
ก็ยิบยี่
อังการ
กซี นะครับเขาอยู่แผนกขายนะครับ
เยอะตา
อังการที่อังอังอังเกิดเดือ
เขาเป็นแผนกขายเป็นโฆษกนะครับ
เด็กเติมเด็กเติม
แผนกขายแผนกขายเป็นเซลล์ขายนะครับสามารถ
อืม
present สินค้าได้มากมาย
ใช่ไหม
นะครับ
ว่าจะไปวิธีเนี่ย ใช่ใช่ตัวนี้มันลดตัวนี้มันลดมันถึงแง่ไพ่ยังไว้เลย
พนักงานดีเด่นนั่นเองพนักงานดีเด่น เออ ของแท้
ถ้าตัวนี้ตัวนี้มันลดตัวเลย
เอาอยู่ดีมีแห้งเนาะ เอาทิ้งท้าย ลาไปลา เอฟ ซี จอนนี่หน่อยมียังอยากจะบอกกับพี่น้อง เอฟ ซี จอนนี่นะอ้าวหนึ่งสองสาม
ผมสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
เนี่ย
บาบาพี่คือแต่ไปจี้
อืม
เออ
ตุ้นจี้ขอขอครับผม
เออ
รับใจมือครับ
เจ็บใจอยู่ครับยังเจ็บใจ
ใจมู กับใจมูครับ
ใจที่เจ็บ
น้ำใจมู
อ๋อ
มือ
อ๋อน้ำใจมู
พ่อไปครับ
เอา
บ่จบ
ยังมันจบ เออนี่ครับคือหมูหักอ่ะจับมือนะเพื่อนจับมือจับมืออยู่ดีมีแห้งนะเพื่อนเด้อเดี๋ยวว่างๆสิเอิญว่ากินเหล้าเรื่อยๆได้
นั่น นั่น
อ่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
เอาสิมือหนาสิพาไป โอเคปะ
บา
อย่าปาก
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
นี่ เอ๊ะ นี่ นี่ผม
เออ เออ
นี่ผี
เออมวยไผ่เนาะตอนนี้เนาะเดี๋ยวจะพาจังสีเนาะจังสีเนาะโอเคปะโอเคปะ
ผมผมผม ไหนชีวิตกับเออ
บ่เป็นหยัง
เออ
ไม่ได้เบิดตัว
เอาลาไปก่อนครับเอาลาอีกรอบลาอีกรอบลาอีกรอบ
เอา
ลาลาลา
ลาอีกรอบจะฆ่าได้ยกเราไรลาอีกรอบ
พ่อครับ
พอครับ
สวัสดีครับ